สวัสดีครับสำหรับช่อง Sangutai Technocom คลิปนี้ผมมีโน้ตบุ๊กของเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่าได้มาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งให้เอามาลง Windows ให้หน่อยเป็น Windows 11 ซึ่งพอดีเลยนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วผมได้ทำตัวบูต Windows 11 2 ระบบให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะครับครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มาจากต่างประเทศจะไม่มีภาษาไทยเลยเป็น Core i5 ครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเปิดเครื่องปุ๊บ เพื่อนๆก็ต้องกดที่ F12 เพื่อจะเข้า boot menu นะครับ เมื่อเข้าหน้า boot menu เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา เลื่อนลงมาที่แฟลชไดรฟ์ที่เราอยู่ และทำการกด Enter เครื่องก็จะไปบูตที่แฟลชไดรฟ์ เมื่อได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา เป็นการเลือกภูมิภาค และเวลาณที่นี้ผมเลือกเป็น Thailand กด Next ตรงคีย์บอร์ดก็จะเป็นไทยการมณี กด Next ตรงนี้เขาจะขึ้นมาว่า Install Windows 11 ผมกดยอมรับ และกด Next ผมเลือกที่ Windows 11 Pro กด Next ตรงนี้เงื่อนไข ต่างๆนานาผม ก็คงไม่อ่านนะครับ กดยอมรับ ครับ จะเห็นได้ว่า partition มีเยอะแยะเลยนะครับณที่นี้ให้เพื่อนๆลบที่ดิสศูนย์ออกให้หมดเลยนะครับ เพราะดิสศูนย์ก็คือฮาร์ดดิสก์ของเครื่อง ส่วนดิสหนึ่งก็คือแฟลชไดรฟ์ ผมก็จะทำการลบดิสศูนย์ออกให้หมดเลยนะครับ ก็คือ ไปติ๊กที่ดิสศูนย์และกดคำว่า delete partition ครับ ติ๊กที่ ดิสศูนย์ตัวต่อไปกด delete partition ครับ มันก็จะทำการลบไปเรื่อยๆ ลบดิสศูนย์ออกให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาต้องการลง Windows ใหม่และ ไม่เก็บข้อมูลเก่าไว้เลยครับ เรียบร้อยครับ ก็จะได้ดิสศูนย์เต็มจำนวน ผมก็จะแบ่งดิสศูนย์เพื่อทำการลง Windows นะครับ ก็กดที่ Create Partition ณ ที่นี้ผมเอาเต็มจำนวนเลย กด Apply เครื่องก็จะทำการแบ่ง partition ครับ แล้วก็เราก็จะมาเลือก partition ที่เยอะที่สุดณที่นี้ก็คือ 476.7 กิก และกด next ณที่นี้ เขาจะบอกว่า install Windows 11 แล้วก็กด install ครับ เครื่องก็จะทำการ install Windows 11 ณที่นี้ผมขออนุญาตตัดคลิปให้มันเร็วขึ้นนะครับ ครับ เมื่อมันเสร็จแล้วมันจะรีสตาร์ทขึ้นมาณตำแหน่งนี้ให้เพื่อนๆรีบถอดแฟลชไดรฟ์ออกนะครับ ไม่งั้นมันจะกลับไปบูตที่แฟลชไดรฟ์ใหม่ ครับ เมื่อมันติดตั้งทุกอย่างเข้าไปที่ตัวเครื่องมันเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมาณที่นี้คือภูมิภาค ผมเลือก Thailand กด Yes ตำแหน่งของคีย์บอร์ดผมไม่เปลี่ยนนะครับ ผมใช้ US เหมือนเดิม กด Yes มันจะถามว่าจะทำอะไรกับคีย์บอร์ดภาษาที่ 2 ไหม ผมขออนุญาตกดข้าม ในตำแหน่งนี้ก็ให้ใส่ชื่อ Windows หรือชื่อเจ้าของเครื่อง ผมใส่เป็น Windows 11 กด Next ส่วน Password ผมก็จะไม่ใส่ ผมกด Next ครับ ก็รอนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ขึ้นมาคำว่า Hi รออีกแป๊บหนึ่ง เครื่องก็จะลง Windows 11 เสร็จ หรือติดตั้ง Windows 11 เสร็จ ครับ Windows 11 ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ Windows 11 ที่เราติดตั้งเมื่อสักครู่นี้ ครับเรียบร้อยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆ กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะได้นำความรู้ดีๆ ให้กลับมาให้เพื่อนๆอีก ครับ นี่ครับคือ Windows 11 ที่เราติดตั้ง